นะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อย ส้อมผมก็เอาส้อมเหมือนเดิมที่เมื่อกี้ผมใช้ตักเนยได้เลย ไม่ติด ล้างเยอะ เปลือง เปลืองทรัพยากร อืม โอเค แม่ผักน่ากินเชียว เขียวเลย สวยงาม มีคนถามผมนะครับ คุณแชทที่ว่าพี่โดมเรียนทำอาหารไหม ไม่ได้เรียนเลยนะครับ ก็เป็นคนชอบทำอาหารชอบกินอะไรอย่างเงี้ย เราก็ดูเอาฝึกเอาชิมทำลองผิดลองถูกไปเรื่อย แต่ว่าผมเริ่มทำอาหารจริงๆอ่ะตั้งแต่ยี่สิบต้นๆแล้ว ก็คือทำมาเป็นยี่สิบปี มันก็เลยค่อนข้างจะเข้ามือนะฮะ ประมาณนั้น โอเค ผมว่าแอสพารากัสผมได้แล้วน่ากินใช่นะฮะ เดี๋ยวเราก็วางไปได้เลย อ่า มา สวยงาม จบ ล้างมือซะหน่อย จะได้กิน เรียบร้อย เนื้อสันในนะ ที่เขาเรียก tenderloin สามร้อยกรัมนะฮะ มื้อแรกหลัง ไอ เอฟ นะฮะ เรามาดูเนื้อกันดีกว่าว่ามันจะสวยงามขนาดไหนนะ ผมมองว่าตัดออกมานี่มีร้องกันนะนะ เดี๋ยวลองดูลองดู มีดนี่คือแบบมีดแบบมีดแบบกินตัดเนยขนมปังนะ ไม่ใช่มีดแบบอันนี้นะ คือมันนุ่มมากอะดูดิ เนี่ยผมตัดขาดหมดแล้วเนี่ย ขาดหมดแล้ว โอ้โห แล้วดูความสุกข้างในดิ พอดีเป๊ะอะดูความสุกเลยฮะ อือหือ มีเดียม มีเดียมแรแบบ เนี่ย ดูดิ อือหือ อื้อหือเยี่ยมเลยอะชิม ขอกินเนื้อเปล่าๆก่อนเห็ดยังไม่ต้อง อืม อื้อหืออร่อย อืม เห็ดก็อร่อย อืม อือหือ มีคนบอกหิวแหละ <laughs> เฮ้ยอร่อยด้วยนะ ทำเองกินเองชมเอง นักเลงพอ มีคนบอกเจริญพรสาธุ ดิบไปสำหรับหนู จริงๆแล้วก็มันไม่มีเลือดเท่าไหร่แล้วนะครับ เนื้อ tenderloin เนี่ยบางคนอ่ะกิน rare ด้วยซ้ำเพราะว่ามันเป็นเนื้อส่วนที่ เขาเอาไปทำพวก tartare beef tartare เอาไปทำพวกแบบเนื้อดิบกันเลยแหละนะฮะแต่ว่าผมผมถ้าขนาดนั้นผมก็ไม่กิน แต่ถ้าเราทำสุกไปอ่ะควรจะเป็นส่วนอื่นมากกว่าเช่น ribeye picanha อืม อะไรอ่ะ พวกเอ่อทีโบนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น tenderloin อ่ะตัวหนึ่งมันมีแค่วงแค่เนี้ยแล้วยาวประมาณแบบ เส้นไม่ได้ยาวมากอ่ะ แค่นั้นเองครับตัวหนึ่งมันมีน้อยอ่ะ อันนี้ก็ได้มาพอดีแล้วก็อร่อยมาก อืม คนถามจะอิ่มไหมผมว่าน่าจะอิ่มนะครับ เพราะปกติผมก็กินอย่างเงี้ยแล้วพอตอนเย็นก็กินอีกชิ้นหนึ่ง ก็จบเลยไม่มีข้าว ผมว่าอยู่ อยู่ท้องแน่นอน แต่อันนี้ผมอยากได้เห็ดเข้าไปด้วย อืม อืม คนบอกเสียงเบาจัง <laughs> ก็มื้อเที่ยงแล้วนะครับเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะเบรกทานเที่ยงอยู่หรือ อาจจะกำลัง หุงหาอาหารนะครับทานเป็นมื้อเที่ยงนะครับก็เหมือนเราได้เราได้ทานข้าวด้วยกันไปด้วย เมนูโดมก็จะวนๆอยู่อย่างเงี้ยครับเนื้อเนื้อไข่ไข่ผักผักเพราะว่า ผมยังอยู่ใน carnivore diet อยู่ แต่เรื่องตัดแป้งผมกะจะตัดไปเรื่อยๆเลยนะ ยังไม่มีกำหนดเลยเพราะว่า ผมรู้สึกดี ผมรู้สึกว่าร่างกายตัวเองมันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีอ่ะ ผมก็ไม่กินแป้งเลยไม่กินข้าวไม่กินก๋วยเตี๋ยวขนมปังไม่มีอะไรที่เป็นแป้งสิบเอ็ดเดือนแล้วนะฮะ แต่กลับรู้สึกดี อืมอร่อย อืม มีคนบอกทานให้อร่อยนะคะขอบคุณมากครับ เนื้อดีมาก เนื้อดีมากดีจริงๆ ผมอยากจะโปรโมทร้านให้เขาเลยอะ แต่ต้องโทรไปคุยเอง ร้านนี้เขาส่ง เขาเป็น butcher นะครับเขามีห้องแล่อะไรของเขาส่งตามร้านอาหารโรงแรมนะฮะรีสอร์ททั่วประเทศเลย นะครับก็เดี๋ยวผมจะบอกเบอร์เขาแล้วกันผมขอดู contact ในนี้ก่อน เอ่อเดี๋ยวนะครับมันจะต้องเป็น ผมพิมพ์ไว้ว่า beef เขาชื่อคุณเก่งนะครับก็ถ้าเกิดใครอยากจะสั่งซื้อเนื้อมีหลายแบบเลยนะมีเนื้อหลายประเภทมี Black Angus มี ลองติดต่อเข้าไปดู ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เก้า ห้า ห้า สี่ ห้า นะครับก็ลองไปคุยกันเองอันนี้ผมไม่ทราบรายละเอียดนะครับ แต่ว่า ถ้าขัดใครอยากจะ carnivore เราก็ชี้เป้าให้ จะได้ประหยัดงบด้วยไม่ใช่คนว่าโอ้ ก็โดมมากินเนื้อชิ้นเป็นพันๆอะไรอย่างนี้ไม่นะครับวันนี้ผมได้เนื้อดีในราคาที่ สมเหตุสมผลนะอย่างชิ้นนี้ก็ อืมไม่กี่ร้อยนะครับ สวัสดีทั้ง สี่พัน คนด้วยนะครับกินกับโดมเจอกันเที่ยงๆแบบนี้ พูดคุยทานอาหารกันนะครับ ครับเมนูวันนี้โดมก็จะเน้นเหมือนเดิมก็กินแต่เนื้อนะตอนนี้ ก็ อร่อยได้สุขภาพ โปรตีนสูง วันนี้ได้เนื้อสันในนะฮะ เทนเดอรอยมา แล้วก็ มาทำ เป็นสเต็กกินคู่กับ เห็ด นะครับแชมปิญอง ผัด ก็อร่อยดีกลมกล่อมเลยอ่ะ อืม อืม ไอเห็ดแชมปิญองที่ผัดมากินกับเนื้อนี่ผมว่าเข้ากันดีนะ ใครนี้ลองไปทำดูได้นะฮะถ้าเกิดใครดูผมตั้งแต่ต้นนะนะ เสื้อที่ใส่ยี่ห้ออะไรนะฮะวันนี้ผมรู้สึกผมจะใส่วันนี้เป็นมูจิมั้งนะครับเสื้อยืด เป็นผ้าคัตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลองกดดูใน TikTok Shop น่าจะมีนะ น่าจะมี อืม อร่อย เห็นมันวงเท่านี้มันใหญ่เหมือนกันนะฮะ เท่ากับปั้นมือผมอะ มีคนถามว่าวันอาทิตย์นี้ไปวิ่งไหมอาทิตย์นี้ไม่ได้ไปนะครับปกติดมหยุดวันทุกวันอาทิตย์อยู่แล้วนะครับแล้วอาทิตย์นี้เรามีพอดแคสต์นะฮะ สดๆก็จะพูดเรื่องเมนูสุขภาพเนี่ยแหละอาทิตย์เนี้ย ก็ อยากให้รอติดตามกันนะครับช่วงเวลาประมาณ อาทิตย์นี้เราจะมาเย็นๆเนาะประมาณห้าโมงเย็นหกโมงเย็นอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ทุกบ้านเลย ที่ TikTok ของผมก็ ดูได้ด้วยนะครับทุกที่ โอเค วันนี้เรา พูดคุยกันหอมปากหอมคอ กับคุยกับโดมเนาะโดมก็จะมาทำอาหารคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปเรื่อยๆเปิดเพลงให้ทุกคนฟังนะครับ วันนี้ยังไงก็ขอบคุณที่อยู่กันมายาวๆนะครับเดี๋ยวหลังจากตรงนี้ผมจัดการในจานนี้ให้หมดแล้วเดี๋ยวจะต้องออกไปประชุมต่อยังไงเดี๋ยวเราเจอกันนะครับกับคุยกับโดมใหม่ นะครับซึ่งในวันพรุ่งนี้ก็จะไม่มีมันจะมีวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ โอเคก็เดี๋ยวคงเจอกันจันทร์หน้านะครับแต่วันอาทิตย์นี้ถ้าใครว่างเข้ามาดูนะครับช่วงประมาณห้าโมงเย็นจะเป็นพอดแคสต์ของผมนะครับ โอเคครับแล้วไงเราเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ขอบคุณแล้วก็ ทักทายนะครับแล้วก็บ๊ายบายทุกคนนะ สี่พันสามร้อย กว่าคนนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวผมลาไปก่อนต้องไปประชุมกันต่อ ขอจัดการจานนี้ก่อนบ๊ายบายครับ